เก็บให้ใคร ไหน เก็บให้ใคร อ่ะ เก็บอีก เก็บให้ใคร พี่ฟิลเก็บให้ใคร เก็บอีก เก็บอีก ดอกสวยเลย เร็วๆ เฮ้ย อ่ะ ให้ใคร หนูเอาดอกไม้ให้ใคร เก็บดอกไม้ให้ใครครับ เก็บดอกไม้สวยๆให้ใคร
มาม่า
เอาให้มาม่า เอามาให้มาม่าก็ให้มา มา สุดหล่อของมาม่า ขอบคุณครับ
ปี
<laughs> เก็บอีกไป อ่ะ ขึ้นดีๆ ไปเก็บอีก เก็บอีกลูก เก็บอีกเลยครับ เก่งมาก ดอกขาวสวยมากเลยวันเนี้ย อ่ะ ไปหายายตรงนู้นไป นู่น อ่ะ เก็บตรงนี้ให้หมดก็ได้ลูก
มาม่า
ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาม่าไปลูก ไป